แจ้งลาออกล่วงหน้า 30 วันแล้ว ขอใช้ลาพักร้อน แต่นายจ้างไม่ให้ใช้ โลกจริง vs โลกกฎหมาย โลกจริงนะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบนี้น่าจะผิดนะ มันเป็นสิทธิ์ของฉัน นายจ้างต้องให้ใช้สิ มันเหลือเนี่ย 6 วันเนี่ย ปีนี้ฉันไม่ได้ใช้เลย นายจ้างต้องให้ฉันได้ใช้ให้หมด ไม่งั้นก็ต้องจ่ายเป็นค่าจ้าง แต่ว่าโลกกฎหมาย ในเมื่อคุณลาออกนะคะ พลอยต้องบอกเลย คุณมาใช้สิทธิ์ลาพักร้อน ในปีที่คุณลาออกเนี่ย นายจ้างจะอนุมัติให้ใช้หรือไม่อนุมัติก็ได้ ไม่ผิดกฎหมาย รวมไปถึงแม้เราจะแจ้งลาออก 30 วันนะคะ แล้วเวลาพักร้อนแบบเหลือเลยอะ 6 วัน นายจ้างไม่ให้ใช้สักวัน ไอ้วันลาพักร้อน 6 วันเนี้ยเราไม่มีสิทธิ์ได้รับเป็นค่าจ้างนะคะ หายไปเลย หมดไปเลย เนื่องจากเป็นกรณีที่เราลาออกเอง ยกเว้นกรณีที่เรายังมีวันลาพักร้อนสะสมเหลืออยู่ ก็คือวันลาพักร้อนที่เหลือปีที่แล้วอะค่ะ ถ้ามีเหลืออยู่แบบนี้ นายจ้างมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเป็นค่าจ้างให้กับเรา วันลาพักร้อน 1 วันเท่ากับค่าจ้าง 1 เท่านะคะ ฉะนั้นถ้ามีสิทธิ์แล้วนายจ้างไม่จ่ายให้ สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลย อายุความ 2 ปีค่ะ